มาสวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้มาดูออเดอร์สักหนึ่งออเดอร์นะครับ เช้านี้พี่อัยก็เข้าออเดอร์ไปหลายออเดอร์แล้วนะครับ ก็กราฟเดินดีอยู่นะครับ ช่วงวันนี้วันศุกร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับณเวลานี้กราฟก็ยังเดินเป็น อ่าเป็นทิศเป็นทางอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสักหนึ่งออเดอร์นะฮะ ตรงนี้มีแรงซื้อครับ ตรงนี้มีแรงซื้อแท่งต่อไปเป็น The Final นะครับ ด้วยระยะของแท่งเทียนนะครับ ที่ ทำราคาลงมาได้ค่อนข้าง ค่อนข้างแรงก็จริงนะครับ แต่ด้วยความที่เราเข้าออเดอร์เนี่ย เราเน้นการเข้าออเดอร์ที่ปลายไส้นะครับพี่อัยมองว่า ถึงแม้จะเป็นแท่งแดงลงมาก็ไม่น่าจะไม่น่าจะผ่านนะครับ แนวรับนี้ไปได้นะครับ น่าจะทิ้งไส้บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเราจะเข้า ออเดอร์ buy นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟลงมาที่ตำแหน่งล่างสุดตรงนี้นะครับ โซนนี้นะครับเป็นแนวรับนะครับอ่ะมาดูนะครับว่า พี่อัยจะวิเคราะห์ถูกต้องไหมนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ แท่ง The Final เราเน้นที่ปลายไส้ นะครับ มันไม่น่าจะ ไม่น่าจะเบรกลงไปด้วยระยะของแท่งเทียนนะครับ มาครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ buy นะครับ บริเวณแนวรับนะครับ แท่งนี้เป็น The Final นะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณแนวรับแข็งแรงนะฮะ พี่อัยวิเคราะห์ว่าถึงแม้จะเป็นแท่งแดงก็ไม่น่าจะไม่น่าจะ ทะลุพรวดลงไปได้ง่ายๆนะครับ ก็ตัดสินใจที่จะกดเข้า ออเดอร์ที่บริเวณปลายไส้ของแท่ง The Final นะครับ นะ ดูครับว่าจะเป็นยังไง แท่ง The Final เน้นการเข้าออเดอร์ที่ปลายไส้นะครับ ในเทรดสดพี่อัยก็สอนนะครับ แต่ว่า มันแล้วแต่นะครับว่าจะเจอกราฟลักษณะไหนนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปเน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้แล้วนะครับ ตอนนี้เจอกราฟแบบไหนเราก็จะวิเคราะห์กันไปตามหน้าเสื่อนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะเรียนเรื่อง The Final นะครับ ก็ ลงเรียนในคอร์ส The Final นะครับ ก็ทักหาพี่อัยก็แล้วกันเนาะลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม